วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นมาคุยกันค่ะ คือผลงานของ Al Hilal ในศึก FIFA Club World Cup หรือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครั้งล่าสุดเนี่ยมันน่าจับตามองมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะนัดที่ยันเสมอเรอัลมาดริดได้ 1-1 แล้วตลอดรอบแบ่งกลุ่มเสียไปแค่ประตูเดียวเอง มันทำให้เราอดสงสัยไม่ได้เลยค่ะว่าทีมจากซาอุทีมนี้เขากำลังจะก้าวไปถึงระดับไหนกันแน่
ใช่ครับ คือมันเป็นผลงานที่ทำให้หลายคนต้องหันมามองจริง
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความทะเยอทะยานของ Al Hilal กันค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ อ้างอิงจากรายงานวิจัยเชิงลึกเกี่ยวกับสโมสรนี้โดยตรงเลยนะคะ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการทุ่มเงินซื้อสตาร์ดังอย่างที่เห็นเห็นกัน
ๆ ครับผม จริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้น เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ระดับชาติเลยทีเดียว
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยไหมคะ เรื่องการลงทุนมหาศาลในฟุตบอลของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ชื่อว่า Vision 2030
อืม ใช่ครับ Vision 2030
ซึ่งเป็นแผนปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศเขาเลย เพื่อลดการพึ่งพารายได้จากน้ำมัน ทีนี้ฟุตบอลก็เลยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญไปเลย
ใช่ครับ คือใช้ฟุตบอลหลายด้านมาก ทั้งสร้างรายได้ใหม่ๆ จากการท่องเที่ยว สปอนเซอร์ต่างๆ แล้วก็ยังช่วยเรื่องพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในประเทศด้วย
แล้วก็มีเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ด้วยใช่ไหมคะ การปรับภาพลักษณ์ประเทศ
ครับ อันนั้นก็เป็นอีกมิติหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ก็มักจะมีประเด็นเรื่อง sports washing หรือการฟอกขาวผ่านกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ ก็มีคนพูดถึงเยอะเหมือนกันนะคะ ประเด็นนี้
ครับ แต่ว่าจากรายงานที่เราดูเนี่ยเขาวิเคราะห์ว่าเป้าหมายหลักจริง ๆ น่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจกับสังคมมากกว่า ส่วนเรื่องภาพลักษณ์อาจจะเป็นผลพลอยได้หรือผลประโยชน์รองลงไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วกลไกหลักที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็คือกองทุน PIF ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะหรือ PIF Public Investment Fund เนี่ยแหละครับ ที่เข้ามาถือหุ้นใหญ่เลย 75%ใน 4 สโมสรดัง ก็มี Al Hilal Al Nassr Al Ittihad แล้วก็ Al Ahly
ทำไม Al Hilal ถึงดูเหมือนจะเป็นหัวหอกหรือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษล่ะคะ
คือมันเป็นการผสมผสานกันครับ ระหว่างประวัติศาสตร์เดิมของสโมสร กับยุทธศาสตร์ของ PIF Al Hilal เนี่ยเขามีฐานแฟนคลับ มีความสำเร็จเดิมที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่แล้วนะครับ เป็นแชมป์ลีกซาอุ 18 สมัย แชมป์เอเชียหรือ ACL 4 สมัย คือ PIF ไม่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย เหมือนมีแบรนด์ดี ๆ รออยู่แล้ว
เหมือนต่อยอดได้เลย
ใช่ครับ แล้ว PIF ก็ใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Shock and Awe คือทุ่มทรัพยากรหนัก ๆ ไปที่ 4 ทีมใหญ่พร้อม ๆ กันเลย เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมให้ดังไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว เหมือนเปิดตัวสินค้าใหม่ที่ต้องอัดการตลาดเต็มที่
โห ฟังดูเป็นแผนการตลาดเลยนะคะเนี่ย
มันคล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือแผนระยะยาวของ PIF มันไม่ใช่แค่ทุ่มเงินแล้วจบนะครับ มันมีลักษณะคล้ายๆโมเดลของ Venture Capital เลย
Venture Capital ยังไงคะ
ครับ คือเขาใช้เงินรัฐเนี่ยเข้ามาปั้นมูลค่าของสโมสรเหล่านี้ให้สูงขึ้น แล้วมีแผนนะครับว่าจะขายหุ้นของ 3 สโมสร คืออัลนาเซอร์ อัลอิติฮัด อัลอาลีออกไปภายในปี 2026 หรือ 2027
อ้าว ขายเหรอคะ
ครับ เพื่อสร้างตลาดฟุตบอลเอกชนที่มันยั่งยืนขึ้นมาในประเทศ แต่เขาจะยังคงถือหุ้นใหญ่ใน Al Hilal ไว้ตลอดไป ตั้งเป้าให้เป็นสโมสรเรือธงถาวร เหมือนเป็นบาเยิร์นมิวนิกแห่งซาอุดีโปรลีกเลยทำนองนั้นเลย
โอ้โห อันนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ทำทีมฟุตบอล แต่คือสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจฟุตบอลขึ้นมาเลย แล้วพอมาดูในสนาม การเปลี่ยนโค้ชจากเลโอนาร์โด จาดิมที่พาทีมได้แชมป์เอเชีย มาเป็นจอร์จเชซุสที่เน้นซื้อสตาร์ แต่ฤดูกาลล่าสุดก็มือเปล่า จนมาถึงคนปัจจุบันซิโมเน่ อินซากี อันนี้มันเหมือนเขากำลังลองผิดลองถูก หรือว่ามันมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นคะ
ผมมองว่าเป็นการปรับเข็มทิศให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มากกว่าครับ การมาของซิโมเน่ อินซากิเมื่อกลางปี 2025 เนี่ย ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ จริงๆ
เปลี่ยนยังไงคะ
คือเปลี่ยนจากเดิมที่อาจจะเน้นสร้างความฮือฮาด้วยดาวเด่นเป็นหลัก มาเป็นการเน้นสร้างระบบทีมที่แข็งแกร่งมากๆ แทน อินซากิเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องแท็กติก 3-5-2 อยู่แล้ว ที่เน้นวินัยในเกมรับ การ pressing แล้วก็การขึ้นเกมเร็วจากวิงแบ็กสองฝั่ง
แล้วการซื้อตัวนักเตะล่ะคะ มันสะท้อนแนวทางนี้ไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ อย่างการดึงเจาคันเซโลมาในราคา 25 ล้านยูโร หรือกองหน้าดาวรุ่งบราซิลมาโกสเลโอนาร์โด ที่ทุ่มไป 40 ล้านยูโรเนี่ย ไม่ใช่แค่ซื้อเพราะชื่อเสียง แต่เป็นผู้เล่นที่ตอบโจทย์ระบบ 3-5-2 ของอินซากิโดยตรงเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ และต้องไม่ลืมบทบาทสำคัญของเซอร์เกรชมิลินโควิกซาวิชกองกลางคนสำคัญที่เคยทำงานกับอินซากิมาก่อนที่ลาซิโอ อันนี้ช่วยให้ทีมจูนกันติดเร็วขึ้นมากๆเลยครับ เหมือนมีคนที่เข้าใจปรัชญาโค้ชเป็นอย่างดีอยู่ในทีมแล้ว
มิน่าล่ะผลงานใน FIFA Club World Cup 2025 รอบแบ่งกลุ่มล่าสุดถึงออกมาดีขนาดนั้น
ใช่เลยครับ อันนั้นคือเครื่องยืนยันชั้นดีเลย การเสมอเรอัลมาดริด 1-1 โดยที่ค่า XG หรือค่าคาดการณ์การทำประตูเนี่ย ซึ่งมันบ่งบอกถึงคุณภาพโอกาสยิงประตูที่เราสร้างได้นะ สูงถึง 1.70
โห 1.70 นี่เยอะเหมือนกันนะคะสำหรับการเจอมาดริด
เยอะมากครับ แสดงว่าสู้ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่มาตั้งรับแล้วรอสวนกลับอย่างเดียว แล้วอีก 2 นัด เสมอซัลซ์บูร์ก 0-0 ชนะปาชูก้า 2-0 ก็แสดงให้เห็นถึงความรัดกุมวินัยในเกมรับ
สรุปคือไม่แพ้ใครเลยในรอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็เสียไปแค่ประตูเดียว
ถูกต้องครับ นี่คือบทพิสูจน์ความแข็งแกร่งของระบบเกมรับแบบ 5-3-2 เวลาตั้งรับนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นว่านักเตะทั้งทีมเนี่ยซึมซับปรัชญาของอินซากิได้ดีมากๆ มันทำให้เห็นว่า Al Hilal ตอนนี้ไม่ใช่แค่ทีมที่รวยอย่างเดียวแล้ว แต่กำลังสร้างทีมที่มีระบบการเล่นที่ ซับซ้อนแล้วก็ไว้ใจได้จริง ๆ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่า การผงาดขึ้นมาของ Al Hilal เนี่ยมันเป็นผลมาจากการวางแผนอย่างดีมากๆ ตั้งแต่ระดับประเทศเลย คือ Vision 2030 แล้วก็มียุทธศาสตร์การลงทุนที่ฉลาดของ PIF แล้วก็มาถึงการปรับเปลี่ยนแท็กติกในสนามที่ถูกจุดมากๆ ในยุคของซิโมเน่ อินซากีซึ่งผลงานใน FIFA Club World Cup ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้ว
ครับ ดังนั้นการที่พวกเขาจะต้องไปเจอกับ Manchester City ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่เกมฟุตบอลธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะครับ
มากกว่ายังไงคะ
คือหนึ่งมันคือการปะทะกันของ 2 โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐเหมือนกัน PIF ของซาอุ กับ CFG หรือ City Football Group ของอาบูดาบี 2 คือเป็นการวัดกลึงทางแท็กติก ระหว่างอินซากี้กับเป๊ปกวาดิโอลาว่า 352 จะรับมือกับสไตล์ของเป๊ปได้แค่ไหน
น่าดูเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องราวส่วนตัวของนักเตะอีก อย่างคันเซโลที่จะได้เจอทีมเก่า หรือเนเวสกับคูลิบาลีที่จะได้ดวลกับคู่แข่งจากพรีเมียร์ลีกที่คุ้นเคยกันดี
จริงด้วยนะคะ มี story เยอะเลย
ครับผม และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ผมว่านี่คือบททดสอบที่น่าสนใจมาก ๆ ว่า โมเดลการสร้างทีมแบบทางรัฐเร่งรัดของซาอุดีอาระเบียเนี่ย จะสามารถท้าทายโมเดลแบบเกมยาวที่ค่อยๆ สร้างค่อยๆ พัฒนามาเป็น 10 ปีของ Manchester City ได้จริงหรือเปล่า
โห เป็นมุมที่น่าคิดมากค่ะ ไม่ว่าผลการแข่งขันกับ Manchester City จะออกมาเป็นยังไงนะคะ การเดินทางของ Al Hilal มาถึงจุดนี้ ก็ถือว่าได้สร้างแรงสั่นสะเทือน แล้วก็ตั้งคำถามสำคัญถึงดุลอำนาจใหม่ในโลกฟุตบอลสโมสรไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ มันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของคลื่นสีน้ำเงินลูกนี้
และคำถามที่เราคงต้องขบคิดกันต่อไปก็คืออนาคตของวงการฟุตบอลที่เราคุ้นเคยกันมาตลอดเนี่ย มันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไรต่อไปจากการมาถึงของมหาอำนาจใหม่อย่าง Al Hilal วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึกค่ะ
ยินดีครับผม